พระเจ้าประทานชัยชนะให้แก่เราแล้วตามสัญญาพระเจ้ารักษาสัญญาแน่นอนแต่เราจำเป็นต้องทำตามที่พระเจ้าบอกเหมือนคนอิสราเอลพระเจ้าให้เขาเข้าสู่ดินแดนพระสัญญาพระเจ้ายกดินแดนให้กับเขาแล้วแต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเขาจำเป็นต้อง ลงมือต่อสู้แล้วก็ได้รับเอาเข้าไปยึด ทำนองเดียวกันวันนี้ โรคภัยไข้เจ็บที่ท่านกำลังเผชิญพระเจ้าสัญญาว่าโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์โดยการทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนนั้นพระองค์หอบเอาความป่วยไข้ทั้งสิ้นไปหมดแล้ว แล้วท่านทำยังไงท่านต้องลุกขึ้นมาแล้วรับเอาด้วยความเชื่อในนามพระเยซูอาการปวดหัวอาการ มะเร็งอาการผิดปกติในร่างกายฉันไม่เอาแล้วฉันไม่รับฉันต่อสู้ฉันปฏิเสธเพราะพระเยซูรับความผิดบาปแทนฉันแล้วและรับความป่วยไข้แทนฉันไปแล้ววันนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวเต็มไปด้วยการทะเลาะเบาะแว้งอิจฉาริษยาเกลียดกันในครอบครัวซึ่งน่าเศร้ามากถ้าครอบครัวไหนเป็นเช่นนั้นเราสามารถ ลุกขึ้นมาแล้วยึดเอาพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะอวยพรครอบครัวของเราเพราะว่าเรายำเกรงพระเจ้าพระองค์จะอวยพรไปยังลูกหลานของเราลุกขึ้นมายึดเอาแล้วก็ ใช้นั้นในนามพระเยซูเราขอรับเอาครอบครัวฉันจะรักกันครอบครัวฉันจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครอบครัวฉันจะ เสริมสร้างซึ่งกันและกันสามารถรับเอาและชีวิตในพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตที่มีชัยชนะเหนือบาปวันนี้หากท่านพ่ายแพ้บาปนั้นน่ะบาปนั้นน่ะ ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนท้อใจละสงสัยชีวิตนี้ฉันคงเลิกบาปนั้นไม่ได้ อย่าไปเชื่อไม่เป็นความจริงรับเอาชัยชนะที่มีในพระเยซูคริสต์รับเอาแกะกล่องของขวัญออกแล้วเริ่มใช้แล้วจะเห็นว่าเป็นไปตามที่พระเจ้าทรงสัญญาเมื่อบาปนั้นมาเคาะประตูไล่มาไปในนามพระเยซูฉันไม่สนใจแกแล้วฉันเป็นศัตรูกับแก ฉันไม่ต้องการแก ออกไป แล้วก็เผลอไปทำบาปมันอีกก็ไม่เป็นไร เราจำได้ว่าเรามีชัยชนะแล้วดังนั้นถ้าเราผิดพลาดพลั้งบาปนั้นไปอีกก็กลับมาตามพระสัญญาของพระเจ้าใช่แม้ฉันผิดพลาดพลั้งบาปโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระองค์ชำระบาปให้ฉันแล้วฉันสะอาดบริสุทธิ์แล้วและฉันไม่จำเป็นต้องทำบาปนี้ไปขอปฏิเสธบาปนั้นในนามพระเยซูมันมาร้อยครั้งเราก็สู้กับมันร้อยครั้ง แล้วแม้เราแพ้ไปเก้าสิบเก้าครั้งครั้งที่ร้อยเราก็ยืนลุกขึ้นมาและสู้กับมันอีก แล้ว ในที่สุดท่านจะมีชัยชนะอย่างแน่นอน